สวัสดีทุกคน ซาเล้งซาเล้งมาแล้วจ้า เปมเปม ข้าพเจ้าขออาราธนาครูบาอาจารย์และมหาเทพแห่งการพยากรณ์ ขอจงลงมาสถิตอยู่ในไพ่แห่งการพยากรณ์นี้ ขอให้ข้าพเจ้าพยากรณ์ได้อย่างแม่นยำ ข้าพเจ้าขอเป็นตัวแทนของมหาชน ขอถามครูบาอาจารย์และมหาเทพท่านผู้รู้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างกับคนที่เกิดวันพุธกลางวัน ในระหว่างวันที่หนึ่งถึงวันที่สามสิบเอ็ดเดือนมีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การดูดวงไพ่พยากรณ์นั้น เป็นไปตามหลักตรรกศาสตร์ ว่าด้วยเรื่องความน่าจะเป็น เหตุการณ์จะเกิดขึ้นตามที่ไพ่พยากรณ์จะเป็นความจริง หรือไม่เป็นความจริงก็ได้ เพราะฉะนั้นจึงขอให้ท่านผู้ที่รับฟัง ได้ใช้วิจารณญาณในการรับฟัง เพื่อให้เกิดประโยชน์กับตนเอง การดูดวงหรือการรับฟังคำพยากรณ์นั้น เพียงเพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตให้มีความสุขอยู่กับปัจจุบัน ถ้าอย่างไรก็อย่าหลงงมงายกับคำพยากรณ์มากนัก จนถึงกับทำให้ชีวิตยึดติดกับคำพยากรณ์ จนทำให้การดำรงชีวิตและตัวตนของคุณเสียไป เพื่อไม่ให้เสียเวลา เรามาเริ่มรับฟังกันเลยดีกว่า ไพ่ราชาแห่งถ้วยทองปรากฏในตำแหน่งที่หนึ่ง หมายความว่าคุณเป็นผู้ใหญ่ใจดี พ่อม่าย หรือชาวต่างชาติแถบทางเอเชีย เช่น ญี่ปุ่น ไต้หวัน เกาหลี เป็นคนที่มีอัธยาศัยดี มีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นที่ตกทุกข์ได้ยาก และชอบช่วยเหลือผู้อื่นตามกำลังที่จะช่วยได้ ถ้าเป็นผู้หญิง คุณอาจจะได้แฟนที่มีอายุมากกว่าหลายปี และมีอารมณ์สุนทรี ทำอะไรแบบสบายสบาย ไม่จู้จี้จุกจิก ไพ่เดอะมูนปรากฏในตำแหน่งที่สอง หมายความว่ายังไม่ควรเปิดกิจการใดๆทั้งสิ้น คือให้งดหมดทุกอย่าง ไม่ควรเริ่มงานใหม่ แต่อาจจะเกี่ยวกับการเปลี่ยนงาน ถ้าทำนายเกี่ยวกับความรัก ก็ไม่ค่อยจะดีนัก อาจจะมีปัญหาเรื่องมือที่สาม มายุแย่ให้ขัดแย้งทะเลาะวิวาทกันอีก ระยะนี้เพื่อนฝูงก็ควรจะห่างๆกันหน่อย เพราะแม้กระทั่งเพื่อนคุณ ก็ไว้ใจไม่ค่อยได้ ไพ่ราชาถือคทาไม้เท้า ปรากฏในตำแหน่งที่สาม หมายความว่าคุณมีโอกาสที่จะได้เป็นใหญ่เป็นโตในวันข้างหน้า เร่งทำผลงานเข้าไว้ และส่วนใหญ่มักจะได้เป็นเจ้าของกิจการ เพราะคุณไม่ชอบเป็นลูกน้องใครเขาอยู่แล้ว ถ้ามีโอกาส คุณก็อาจจะทำธุรกิจส่วนตัวขึ้นมาได้ โดยไม่ต้องพึ่งพาอาศัยคนอื่น ไพ่เด็กวัยรุ่นถือเหรียญทอง ปรากฏในตำแหน่งที่สี่ หมายความว่าคนรักของคุณ อาจจะเป็นคนประหยัด แบบว่าไม่ค่อยจะออกค่าใช้จ่ายใดๆในบ้าน หรือถ้ายังไม่ได้แต่งงานกัน เวลาออกไปทานข้าว ก็อาจจะต้องแชร์กัน เพราะเขาคิดอยู่เสมอว่าเงินทองเป็นของหายาก แต่ก็ดีไปอย่าง คือคุณมีโอกาสที่จะร่ำรวยได้ ถ้าได้แฟนเป็นคนแบบนี้ ไพ่สองคทาไม้เท้า ปรากฏในตำแหน่งที่ห้า หมายความว่าในช่วงที่ผ่านมานี้ คุณอาจจะได้รับตำแหน่งเป็นผู้ช่วย หรือรองผู้จัดการมาหมาดๆ หรือทำนายเกี่ยวกับการลงทุน ก็หมายความว่ามีคนร่วมหุ้น หรือมีคนให้ความสนับสนุนช่วยเหลือในทุกๆเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน หรือเรื่องการเงิน ไพ่เดอะสตาร์ปรากฏในตำแหน่งที่หก หมายความว่าในอนาคต คุณจะมีโชคลาภหรือมีข่าวดีที่คุณรอคอยอยู่ มาให้ชื่นใจอะไรทำนองนั้น คุณอาจจะได้ทำงานที่ใจรัก หรืองานที่ตั้งใจจะทำอยู่แล้ว แต่ยังไม่ได้ลงมือทำสักที งานที่ทำก็คงไม่ใช่เป็นงาน ที่จะต้องออกไปข้างนอกบ้านอยู่ดี คงเป็นงานที่ทำอยู่ที่บ้าน คือมีกิจการอยู่ในบ้าน หรือใช้บ้านเป็นออฟฟิศนั่นเอง เพราะคุณไม่ชอบทำงานที่ต้องมีเจ้านายอยู่แล้ว ไพ่เจ็ดเหรียญทอง ปรากฏในตำแหน่งที่เจ็ด หมายความว่า คุณอาจจะมีปัญหาเรื่องเงินก้อนใหญ่ แต่จะผ่านพ้นปัญหานี้ไปได้ ไพ่อัศวินถือดาบ ปรากฏในตำแหน่งที่แปด หมายความว่า คุณจะสามารถแก้ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างได้ด้วยความอดทน และกำลังใจที่เข้มแข็งของคุณเอง ปัญหาทุกอย่างย่อมมีทางแก้ไขได้ ขอให้มีความตั้งใจและพยายามทำให้ดีที่สุด ไพ่เดอะฟูลปรากฏในตำแหน่งที่เก้า หมายความว่า ตัวคุณกำลังอยากปลดปล่อยตนเอง ให้ล่องลอยไปกับความฝัน อยากไปเที่ยวทุกหนทุกแห่ง ที่ตนเองต้องการจะไป แต่อันนี้เป็นเพียงแค่ความคิดเท่านั้น แต่ความเป็นจริงไม่ได้เป็นเช่นนั้นเลย หรืออาจจะหมายถึง ช่วงนี้คุณกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ตึงเครียด มีงานรัดตัวมาก จนได้แต่คิดปล่อยใจให้ล่องลอยไป เพื่อผ่อนคลายความตึงเครียดนั่นเอง บั้นปลายชีวิตของคุณมีแนวโน้มว่าจะได้พบกับความสำเร็จ มีชื่อเสียง แต่จะอยู่ไกลจากบ้านเกิดเมืองนอนของตนเอง มีความเป็นอยู่ที่ไม่ถึงกับร่ำรวย แต่ก็มีความพอใจ และมีความสุขในชีวิต ไพ่สองถ้วยทอง ปรากฏในตำแหน่งที่สิบ ความรักของคุณคงสมหวังแน่นอน ความรักที่ผ่านอุปสรรคมาแล้ว ได้มาถึงช่วงเวลาแห่งความสุขสมหวัง ถ้าเสี่ยงทายเกี่ยวกับความรัก คุณก็กำลังจะได้แต่งงานกัน ถ้าถามเรื่องความรัก จะได้พบกับคนต่างวัย พ่อม่าย คนมีครอบครัวแล้ว หรือคนที่มีตำหนิมาก่อน อีกกรณีอาจหมายถึงคนต่างชาติโซนเอเชีย เช่น ญี่ปุ่น เกาหลี ไต้หวัน สิงคโปร์ ฮ่องกง เป็นต้น ซึ่งมาชอบคุณ และพร้อมที่จะให้การอุปถัมภ์เกื้อหนุนช่วยเหลือคุณ โดยไม่หวังผลตอบแทน อยู่ด้วยแล้วสบายใจ และสามารถเลี้ยงดูคุณให้อยู่สุขสบาย ระวังจะมีปัญหาเรื่องมือที่สาม มายุแย่ให้ขัดแย้ง ทะเลาะวิวาทกัน ถ้าถามเรื่องการงาน จะได้โชคเรื่องงานจากผู้ใหญ่ จะได้ผู้ใหญ่ช่วยสนับสนุนส่งเสริม ให้มีความก้าวหน้า ในตำแหน่งหน้าที่การงานของคุณจะสำเร็จได้ด้วยดี และพร้อมจะแนะนำคนสำคัญสำคัญให้คุณได้รู้จัก ถ้าถามเรื่องการเงิน มีคนให้ความสนับสนุนช่วยเหลือ ถ้าถามเรื่องโชคลาภ มีโชคลาภจากญาติผู้ใหญ่ หรือมีข่าวดี ที่คุณรอคอยอยู่ ถ้าถามเรื่องอาชีพที่ถูกโฉลก ได้แก่ กิจการอู่รถยนต์ กิจการร้านอาหาร พนักงานบริษัทต่างประเทศ สรุปว่าโดยรวมแล้ว สถานการณ์ของคุณค่อนข้างดีอยู่มาก มีโอกาสดีๆในชีวิต รวมทั้งผู้ใหญ่ส่งเสริม ให้ก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ในความโชคดีให้จงระวังโชคร้าย ในความโชคร้ายอาจจะมีโชคดี เมื่อรับฟังมาจนถึงจุดนี้ หากมีคำพูดใดที่ไม่ถูกต้อง ไม่เหมาะสม หรือพูดไม่ชัด ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แต่ถ้าเห็นว่าเกิดประโยชน์ต่อตนเอง ก็ช่วยกดไลค์ กดถูกใจให้หน่อยนะ แต่ถ้าเห็นว่าจะเกิดประโยชน์กับคนอื่น ก็ช่วยกันแชร์ต่อไป อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง และคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ ท้ายที่สุดนี้ ขอให้ทุกคนจงมีแต่ความสุข ความเจริญ แคล้วคลาดปลอดภัย ทุกทิพาราตรีกาลเทอญ